ถ้า เราจะขี้โกงใบง่ายนิดเดียวไม่ต้องรีบเลยทุเรียนหมอนทองหยุดโตที่กี่วันครับ
เก้าสิบครับ
อ่าโอเค ทุเรียนหมอนทองจะหยุดโตที่เก้าสิบวันนะฮะ ถ้าทุเรียนหยุดโต ทำยังไงใบอ่อนก็ไม่เดิน เพราะอะไรรู้ไหมฮะ โอ้ไอจุ๋มเก่งมากเลยว่ะ ทุเรียนจะหยุดโตที่สำหรับพันธุ์หมอนทองคือเก้าสิบวันนะจ๊ะ ทีนี้ ที่ผมพูดไปแล้วก็คือต้นไม้ให้จำสี่ฮอร์โมนสี่ตัวคือหนึ่งออกซินสองจิบรินสามไซโตนินสี่ เอทิลีนหรือเอทิฟอน ต้นไม้จะสร้างตอนมีอยู่สองช่วงที่ต้นไม้จะสร้างเอทิลีนคือพอลูกหยุดโตปุ๊บมันจะต้องสร้างฮอร์โมนทำให้ตัวเองชราภาพนั่นคือเอทิลีนแก๊ส เพื่อให้ลูกหยุดโตพอหยุดโตทีนี้มันจะต้องสร้างสี มันจะสร้างอยู่สองช่วงคือช่วงที่ดอก อืมมาเป็นคุยแทนเหียแล้วมันเก่งกว่ากูไว้ตอนนี้ไว้ อ่าเห็นไหมฮะต้นไม้จะสร้างอยู่สองช่วงถ้าต้นไม้ไม่สร้างทุเรียนไม่หยุดโต มันจะโตไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ไม่ยอมแก่ดอกก็จะโตไปเรื่อยๆแล้วไม่ยอมบานเพราะนั้นทุเรียนมันจะพอดอกเข้าหัวกำไรปุ๊บมันจะสร้างฮอร์โมนเอทิลีนอยู่หนึ่งช่วงกับช่วงที่ทุเรียนผลเก้าสิบวัน มันโตสุดแล้วคือคือ ด้วยโครโมโซมหรือสปีซีส์เขาบังคับให้โตแค่นี้พอหลังจากนั้นมันจะต้องทำให้ตัวเองแก่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดึงใบช่วงนี้ มันย้อนแย้งกับฮอร์โมน ฮอร์โมนอีกตัวทำให้แก่อีกตัวทำให้เกิดเพราะฉะนั้นจะไม่แตกใบอ่อนโอเค อ่ะเข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงนี้ก็คือคุณจะต้องดึง เจ็ดสิบวันก็ได้แปดสิบวันก็ได้ ดึงตอนไหนก็ได้แต่ต้องไม่เร็วกว่าหกสิบวัน
แล้วอาจารย์ครับ
นี่คือ timing
ผมเห็นอาจารย์ไลฟ์สดกับคุณจุ๋มที่ร่มไม้นะครับที่คุณจุ๋มถามว่าแล้วอาจารย์มีสูตรเรียกใบไหมครับ แล้วอาจารย์ไม่ได้ตอบในคราวนั้น
อ๋อหรือ
อ่า
เอาเหรอ
ครับ <laughs> อาจารย์ไม่ได้ตอบครับผมก็เลยจะมาถามเนี่ยครับว่าอาจารย์มีสูตรที่จะเรียกใบด้วยไหมครับ
ไม่ไม่คือคือไอ้คนถามไม่สวยตอบไปก็เท่านั้นมันไม่มีประโยชน์คือไม่สวยไม่ว่าดำอีกต่างหาก คือคือไม่สวยพอรับได้นะแต่คนดำผมรับไม่ได้เลยเลยไม่ตอบเลยเลี่ยงวลีซะนะฮะ คือจริงๆจริงๆไม่นี่ การที่จะเติมตัวหน้าให้ต้นไม้ในช่วงที่ ในช่วงที่ที่ผลกำลังโตเราต้องเติมอยู่แล้ว ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมจริงๆก็คือคุณต้องอาจจะต้องเดิน สิบห้าศูนย์ศูนย์ รองรับไว้เลยนะฮะพร้อมจากนั้นใส่ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ในเรโชหนึ่งต่อหนึ่งกับสูตรเสมอซะ ใส่ปุ๋ยทางพื้น
สักกี่รอบอาจารย์ครับ
อ่ากี่รอบขึ้นอยู่กับความชื้นนะปีนั้นๆบางปีก็ดึงง่ายบางปีความชื้นต่ำก็ยากจำไว้ว่าถ้าความชื้นช่วงเที่ยงวันเที่ยงคืนสวิงเกินห้าสิบโอกาสยากมาก เพราะนั้นอาจจะมีการเอาไซโตไคนินคือสาหร่ายกระตุ้นที่ใบ ง่ายๆเลยฮะบวกยูเรียขึ้นไปเลย โอ้ยน้ำดื่มมีฟองเดี๋ยวไหลไม่อยู่เดี๋ยวขออันนี้ก่อนโอ้ย thank you ครับ แล้วแต่ถนัดเลยแล้วแต่ถนัดเลย ขอเป็น ratio หนึ่งต่อหนึ่งก็คือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งส่วนสิบหกหนึ่งส่วนวิธีการคืออย่าไปซีเรียสคุณใช้อะไรตัก กะละมังก็หนึ่งกะละมังหนึ่งกะละมังคู่คุกสาเลย นะฮะ
แล้วทีนี้คำถามต่อมาครับอาจารย์ ถ้าเกิดว่าใบออกมาแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องบล็อกโครงสร้างไหมครับ หรือปล่อยไหลเลย
ไม่จำเป็นปล่อยไหลเลยครับปล่อยไหลด้วยด้วยด้วยที่พอเก้าสิบวันต้นไม้มาสร้างเอทิลีนมันเบรกใบอยู่เอง
อ๋อโอเคครับ
auto ปล่อยดึงเลยครับฮอร์โมนต้นไม้มันย้อนแย้งมันสร้างเอทิลีนแล้ว ใช่ไหมฮะ ทำยังไงกระตุ้นให้มันออกให้ได้กลัวมันไม่ออกอย่างเดียว ยูเรียอัดลงไปทางดิน สาหร่ายฉีดกระตุ้นพร้อมกับยูเรียเม็ดโฟมเราเนี่ยขึ้นไปอีกสักห้าร้อยกรัมน้ำสองร้อยขี้ขานจะแตกเอาไม่ไหว นะไม่จำเป็นต้องไปใช้ยูเรียไบโอเลตนะแพง บ้านเราจน นะฮะ ทำง่ายๆเลยเชื่อผมไม่ต้องไปอะไรเยอะเพราะยาเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายมันมีหลายตัวเราเลือกถ้าเราบ้าตามก็ก็ตามไปแต่ถ้าคิดว่าตัวเองบ้านจนอยากลดต้นทุนการผลิตให้มากที่สุดนั่นแหละฮะตอบโจทย์ที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าทุเรียนจะณวันที่เราตัดมันจะเหลือกี่บาท ยกเว้นผมตั้งราคาได้นั่นแหละแล้วถ้าพวกเราเอาด้วยเห็นพ้องด้วยอย่างเงี้ยหลายๆเสียงเนี่ย ทีเนี้ยเราจะคำนวณต้นทุนได้ละถูกป่ะฮะแต่ทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่า นะเช่นวันนี้วันนี้มีการเหมากันทั้งอ่าวช่ออ่าวใหญ่ระยองจันทราด เริ่มทำสัญญาตั้งแต่วันนี้ตัดหมดเอาวันที่สิบเมษายนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท เฮ้ปีนี้มันสูงมากเลยแต่ทุกปีพอเข้าเมษาแล้วโอ้ หมดจบกันถูกป่ะ แต่ปีนี้ราคามันมาแรงพอมาแรงอย่างนี้ผมเริ่มมองแล้วว่าไม่มีผลดีต่ออนาคตเลย นะฮะจำไว้ฮะลองดูนะฮะ เพราะผมคุยพ่อค้ามายังบอกเลยว่าเอาชิบหายถ้าเปิดราคาแรงอย่างนี้ ไม่เป็นผลดีเลย มันสูงเกินไป ด้วยที่ปริมาณปีนี้มันแปลกนะปกติ เราไม่มีเราไม่มีผลผลิตเลยตั้งแต่เดือนกุมภากุมภามีแค่หมอนหมอนที่ออกไปเดือนกุมภามีไม่เกินสิบห้าตู้ทั่วประเทศไทยอ่ะที่ผมเช็คมานะฮะเข้าวันละตู้สองตู้ มีวันนั้นเข้าสุดสามตู้เต็มที่ในเดือนกุมภาแล้วก็มีมี กระดุมกระดุมไปเยอะหน่อยฮะกระดุมไปเกือบสามสิบตู้ หลุดจากนั้นมาตอนนี้ไม่มีละ เพราะหมอนชุดแรกมันอยู่ที่เอ่ออ่าวช่ออ่าวใหญ่ ใช่ไหมฮะ รุ่นนี้เนี่ยเริ่มตัดอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วหมอนทองหายจากท้องตลาดไปแล้วนะ รุ่นนี้ที่ตัดพ่อค้าพยายามกดหัวทิ่มเลยเหมือนกันเพราะมึงเป็น หกเจ็ดแปดเป็นโบเกียงเลยฮะเป็นคางคกหมดเลย นะฮะ ที่เหลือที่ต่อไปนี้คือกระดุมชุดฤดูกาล ชุดนี้เยอะ แต่หมอนหมดกระดุมเลยไปที่ร้อยเจ็ดสิบเห็นไหมฮะร้อยหกสิบร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้กระดุมเหมาก็อยู่อย่างนี้ฮะ ซึ่งกระดุมเนี่ยผมเกิดมาทำกระดุมมาทั้งชีวิตอะร้อยสี่สิบสูงสุดแล้ว ปีนี้ไปถึงร้อยเจ็ดสิบ พอเดี๋ยวกระดุมหมด รุ่นใหญ่หมดมันก็จะเหลือรุ่นรุ่นที่เป็นเป็นดอกอีกแค่นิดเดียวแต่กระดุมรุ่นดอกจำไว้เลยฮะไม่ได้ตังค์แล้วเพราะหมอนทับแล้ว หมอนปลายเดือนเมษาออกมาทับแล้วกระดุมจบชีวิตแล้วนะถ้าใครคิดจะปลูกกระดุมท่านต้องทำเร็วอย่างเดียวฮะ เมษา ก่อนสงกรานต์ท่านต้องหมดให้ได้ท่านได้ตังค์แน่นอน แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องภัยแล้ง นะ เพราะฉะนั้นวิธีการดึงใบก็คือหกสิบวันดึงได้เลยมันจะบอกที่เจ็ดสิบแปดสิบพอเก้าสิบจบแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องยื้อแล้วไม่ไปละเพราะต้นไม้ย้อนแย้งสร้างฮอร์โมนทำให้ตัวเองแก่ละยังไงมันก็ไม่ไม่ทำให้เกิดฮะ อ่ะต่อ